ตอนนี้นะฮะเราเดินมาที่สะพาน Jubilee Bridge นะครับ ชื่อสะพาน Jubilee Bridge เดินแม่งทุกอาทิตย์เลย เดินมาหาที่นั่งกินเบียร์ แล้วเราก็เจอทีมอีกแล้ว <laughs> อันนี้ก็น้องสาวเลยนะครับ แล้วแฟนน้องสาวมันก็เดินต้มเตี้ยมอยู่นะครับ ข้ามแม่น้ำเทมนะฮะ ส่วนบนสะพานก็จะมีคนเดินถ่ายรูปกันมากมายก่ายกอง มีดนตรีเปิดหมวกมีมากมาย นี่รู้สึกจะเป็นคนเอเชียแต่ร้องเพลงฝรั่งนะฮะ
Sometimes it
เดี๋ยวเราจะไปดูวิวสะพานแม่น้ำเทมกันชัดๆนะฮะ
hurts instead. Sometimes it lasts in love. Sometimes it hurts instead.
คนถ่ายรูปกันไปเต็มเลย
You know <laughs> how the time flies only yesterday
นี่ก็คือ
was the time of your life.
เป็นจุดเด่นของลอนดอน
You were
ว่า ลอนดอนอาย
Summer
เมื่อไหร่เนี่ย
down my
แม่น้ำเทม ดูงี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โทษนะครับ มองไปเรื่อยๆนะครับมองไปไกลๆเนี่ยครับลอนดอนอาย ส่วนมองไปในทางขวาก็จะเห็น บิ๊กเบนนะฮะไกลๆมืดๆหน่อยนะฮะ ถัดไปจากบิ๊กเบนก็จะเป็น ที่ทำการรัฐสภานะครับหรือก็เรียกว่าเวสต์มินสเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ตรงกลางสะพานนะครับ เนี่ยมีรถไฟวิ่งผ่านสะพานด้วยนะครับตรงนี้เขาเรียก ข้ามสะพานไปแล้วเขาจะเรียกสถานี Charing Cross นะครับก็จะไปจอดตรงทราฟัลการ์สแควร์เดินไปพิคาเดลี่ได้อะไรเงี้ยนะครับ เดินกันไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ memory มีเยอะ สุดๆนะครับ สวัสดีครับแอชลีย์ครับแฟนน้องสาวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะเจอกลางสะพานแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็
Don't put it on YouTube, man.
จะวิดีโอ <laughs> โอเคนี่มองไปไกลๆชัดๆนะครับ เห็นไกลๆเนี่ยแหละครับกลางสะพานนะครับมี ลอนดอนอายอยู่ซ้ายมือขวามือก็จะเป็นหอนาฬิกาบิ๊กเบนเสียดายกล้องวิดีโอของมือถือนี่มันซูมไม่ได้นะครับแล้วอากาศมันก็มืดตอนนี้มัน3 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอจะถ่ายได้อยู่ ดูสิครับคนเต็มสะพานเลย หยุดแค่นี้ก่อนนะครับ